สวัสดีครับ อาจารย์กฤษ แห่งฟาร์มหนูพุกใหญ่อาจารย์กฤษสายพันธุ์ลุ่มน้ำก่ำบริษัทลุ่มน้ำก่ำแปดแปดจำกัดนะครับ วันนี้ เอาหัวอาหารมาส่งให้กับฟาร์มหนูพุกใหญ่เจริญชัยฟาร์ม สายพันธุ์ลุ่มน้ำก่ำ สาขาอุ่มเม่า นะครับ นี่นะครับฟาร์มนี้นะครับ มีเบอร์โทรติดต่อให้เรียบร้อยนะครับใครสนใจเนาะ ใครใครสนใจที่จะ เลี้ยงหนูพุก ไว้เป็นอาหาร เลี้ยงไว้เป็น ธุรกิจนะครับ มาดูได้เลยนะครับฟาร์มหนูพุกใหญ่ เจริญชัยฟาร์มสายพันธุ์ลุ่มน้ำก่ำนครพนม ยังเปิดรับลูกฟาร์มอยู่นะครับ อ่าเบอร์โทรติดต่อได้นะครับติดต่อที่เบอร์โทรนี้นะครับ เจ้าของฟาร์มรอดิ ตอนนี้ก็ ลูกแอ เจ้าเหล็กไหลก็ออกมาแล้วนะครับสองชุด ใครต้องการก็ติดต่อได้นะครับ
เนี่ย
ตอนนี้ทั้งหมดกี่บ่อละ
ตอนนี้ร้อยแปดสิบสองบ่อครับ
ร้อยแปดสิบสอง หนูพ่อขายไหม
ไม่พอเลยครับ
ร้อยแปดสิบสองบ่อเนี่ย
ไม่พอไม่พอ
เอ้ยเดี๋ยวเขาจะว่าโม้เด้อ
เนี่ยมีแต่รุ่นเนี้ย
นะ
เนี่ย
เดี๋ยวเขาจะว่าโม้นะมีร้อยแปดสิบสองบ่อไม่มีหนูขาย
เนี่ยหยุดมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย
นี่นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่รุ่นสี่ขีดสามสามขีด
นี่สอง
อันนี้สามขีดเนี่ยไม่ใช่สี่ขีดเนี่ย สองขีดสามขีด เอาแล้วรุ่นตัวใหญ่ๆไปไหนหมด
ตัวใหญ่ๆมีมีโตไม่ทัน
โตไม่ทัน ฮ่าฮ่า
ก็มีอยู่แค่นี้ตัวใหญ่
ร้อยแปดสิบสองบ่อนะครับ ร้อยแปดสิบสองบ่อมีไซส์
นี่
โอ้ยอันนี้มัน
พอพัน
มันเจ็ดแปดขีด
อันนี้แปดขีด
ก็กิโลหนึ่งแล้วเกือบกิโลแล้วนี่
เนี่ย อันนี้มันได้แล้วครับ
อันนี้
เก้าขีดถึงโลแล้วตอนนี้
อันนี้มันไซส์พ่อพันธุ์อันนี้มันพ่อพันธุ์เนี่ย
ครับเนี่ย
เฮ้ยทรงอย่างนี้ไม่ใช่หนูเนื้อ
<laughs> หนูไม่แต่ก็หนูสายพันธุ์ลุ่มน้ำก่ำไม่สวยเนาะก็ได้แค่นี้แหละ
อ้าวเหรอ
อืม
อัน อันนี้มันทรงพ่อพันธุ์ทรงพ่อพันธุ์มันไม่ใช่หนูเนื้อ
อืม
ใช่หนูเนื้อเนี่ยโอ้ย
เนี่ย นี่หนูเนื้อ
หนูเนื้อเนี่ยนะ
<laughs>
บาท จะบอกเด้อเอาเอาเอารุ่นนี้มาทำหนูเนื้อเนี่ย
ดูหาง ใหญ่ไหมอาจารย์พอได้ไหม
จะบอกเดี๋ยวว่าเอารุ่นนี้มาทำหนูเนื้อ ตายเลยนะเนี่ย
นี้เพิ่งแยก หนูเพิ่งแยกนะครับ
โอ้อันนี้อันนี้เพิ่งแยกนะครับ
เพิ่งแยกเพิ่งแยก
อ่าดูนะครับหนูหนูพุกใหญ่สายพันธุ์ลุ่มน้ำก่ำ อันนี้บอกได้เลยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับฟาร์มนี้ ฟาร์มนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สายพันธุ์ลุ่มน้ำก่ำเลือดร้อยเลยนะครับ
นี่ลูกไอ้ชุดที่อาจารย์เอามาสายมีอยู่สามสามบ่อ ลูกเขาได้แล้วนะ
แยกมาแล้วใช่ไหม
ทายาทเขาเลยแหละ
แยกมาแล้ว
ครับนี่ นี่แล้วก็สองบ่อนั่น
หุย
เนี่ยได้มาหกสิบตัว <coughs> ที่อาจารย์เอามาให้
สิบบอเนี่ย
ไม่ไม่ยังคลอดไม่หมด ได้อยู่เจ็ดบ่อ ได้หกหกสิบตัว
ป๊าด นี่นี่นี่มันมันมันก็จะมีส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ
อย่างนี้เราคัดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่คัดเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้
ใช่ครับ
อ่าส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นหนูเนื้อแต่ส่วนมากลุ่มน้ำก่ำเนี่ยจะคัดเป็นพ่อแม่พันธุ์อยู่ที่ประมาณ
มันก็หนูเนื้อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ใช่ครับนอกนั้นหนูเนื้อหมดเลย
อืมเราจะเอาแต่เฉพาะตัวที่มันโดดเด่นจริงๆ
แล้วอย่าง ครับอย่างข้างอย่างข้างหลังอาจารย์อย่างข้างหลังอาจารย์เนี่ยครับ
ที่จะเอามาเป็นพ่อแม่พันธุ์ อ่านี่นะครับ
อย่างเงี้ยพอได้ไหม
นี่ อ่านี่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 เราจะดูนะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
สายพันธุ์ลุ่มน้ำก่ำนี่เราจะดู ทรง นะครับหน้าใหญ่ไหล่กว้าง ลำตัวยาวหางยาวโคนหางใหญ่นะครับ อ่า สุดท้ายก็ไข่หำต้นๆ อันนี้ยังเป็นสโลแกนของบริษัทลุ่มน้ำก่ำนะครับยังเป็นสโลแกนของสายพันธุ์ลุ่มน้ำก่ำหน้าใหญ่ไหล่กว้าง ลำตัวยาวหางยาวโคนหางใหญ่นะนี่เนี่ยยาวจริงไหมเนี่ยดูดู หางยาวจริงไหมเนี่ย หางยาวเป็นฟุตนะครับเนี่ย หางใหญ่คนหางใหญ่เนี่ย ต้องดูทรงด้วยนะครับ ร้อยแปดสิบสองบ่อ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัวนี้ยังไม่ได้คัดนี้
อ่าอันนี้ก็คือรุ่นรุ่นขุนนะครับรุ่นขุน
ตัวนี้หนูเนื้ออืม นี่ก็จะอยู่ประมาณห้าหกขีด
อันนี้ก็ห้าหกขีด
ครับ
อันนี้ก็
ใกล้ละ
ถ้า ถ้าไม่เป็นพ่อแม่พันธุ์ก็อบได้แล้ว ชำแหละอบ สบายตัวตัวละร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบสองร้อย
นี่ก็หนู
เนี่ย
คัดไว้ แต่ยังไม่ได้ คัดหนูเนื้อออก
อันนี้ก็เตรียมตัวเดี๋ยวเตรียมตัวจะ ออกไปไปอบขายแล้วนะครับ นี่นะครับร้อยแปดสิบสองบ่อกับ ธุรกิจ การเลี้ยงหนูพุกใหญ่ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นฟาร์มไหนไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนเนาะถามว่าก็ยังขายได้อยู่เหมือนเดิม มันก็ยังขายได้นะครับหนูเนี่ย ไม่ใช่ขายไม่ได้
อันนี้คลอด้
โอ ย
เล่นน้ำคลอด
นี่พ่อ
ครับนี่พ่อนี่คลอดอีกแล้ว กำลัง
โอ้ย เป็นตาออนซอนเนาะ นี่นะครับ ร้อยแปดสิบสองบ่อหนูไม่พอขายก็ไม่รู้เลี้ยงยังไงเนาะ เนี่ยเนี่ยคนเลี้ยงเนี่ยไม่รู้เลี้ยงยังไงเนี่ยเลี้ยงไม่พอขาย
ครับ
ครับ ไม่รู้เลี้ยงยังไงเลี้ยงไม่พอขาย
นี่ก็คลอด นี่
นั่นโอ้ยอ้วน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 
สมบูรณ์
ถือว่าอ้วนนะเนี่ย
นี่แหละไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูไอ้ตัวที่เอามาให้ดิ อันนี้ป่ะ
ไหนครับ
เนี่ย
นี่แถวนี้
ไหนที่เอาที่เอามาให้อ่ะ
นะครับนี่แหละ
เอาอย่า
ไอ
อ๋ออันนี้มันอันใหม่
อันนี้อันใหม่ครับอันใหม่
อ๋อนี่นี่นี่สิบสี่ห้าบอนี่
นี่ยัง
อันนี้ยังอันนี้อันนี้อันนี้เริ่มไม่ไม่ไม่สวยละ
ไม่สวยแล้วอันนี้ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่สวยละ โอ้โหนี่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 ป๊าดมันใหญ่จริงๆนะนี่
ครับ
ทำไมเหลือได้ตัวเดียว
ไม่รู้มัน มันรอดมาตัวเดียวนี่
พ่อมันใหญ่เนี่ย
ฟอกมันใหญ่ โอ้โทษเลยครับ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย ค่อยคัดค่อยคัด
อืม
นี่นี่นะครับนี่
แล้วมันจะเดี๋ยว
ที่เอาที่เอาที่เอามาให้นี่คืออายุมันก็เริ่มเริ่มเยอะละ เอาเอามาเอามาสำหรับสำหรับ ถ่ายถ่ายทอดกรรมพันธุ์นะครับ เอามาสำหรับไว้ถ่ายทอดกรรมพันธุ์ โอ้ย
เอามาเอามาดูว่าแมวหรือหนู
อันนี้กี่โล โล
ตัวนี้อยู่โล
โลแปด
โลโลเจ็ดโลแปดนะครับ
โลเจ็ดโลแปด
ครับ
ลุ่มน้ำก่ำลุ่มน้ำก่ำเนี่ยนะครับลุ่มน้ำก่ำ
คือ นี่คือไม่ได้ให้หัวอาหารเต็มที่นะ
อืม
ให้ครึ่งหนึ่ง
นี่นี่นะครับสายลุ่มน้ำก่ำเดี๋ยวมันโดดหนีเดี๋ย
มันไม่ไปไม่ไป
อันนี้อันนี้อายุเท่าไหร่
ตัวนี้ เก้าเดือน
โอ้ยพอละใหญ่แค่นี้พอละ
เก้าเดือน ถ้าจะให้สองสองโลน่ะได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
จะเอาจะเลี้ยงหนูขุนหนูใหญ่หรือจะเลี้ยงหนูเล็ก
ถ้าถ้าจะขุนให้สองโลก็ได้ไม่ยากหรอก
ไม่ยากครับ
แต่เลี้ยงสองโลไปทำอะไร
เปลืองเวลา
ใช่ สี่ขีดห้าขีดมันก็ไปหมดแล้วเนี่ย ห้าขีดก็ไปหมดละ
ไม่ใหญ่หนูลุ่มน้ำก่ำไม่สวยหรอก
เออเนี่ยเนี่ยหนูลุ่มน้ำก่ำไม่สวยโอ้โห อันนี้มันนอนมากไงตัวแบนเลยเนี่ย ก็ หลักๆก็จะอยู่ที่โลเจ็ดโลแปดโลหกโลเจ็ดโลแปดนะครับโลครึ่งโลหกโลเจ็ดโลแปด
โลเจ็ด มานี่มา
ประมาณนี้นะครับ ไซส์สวยๆ อ่า เอาสีคือเสื้อเลย
<laughs>
สีปานเสื้อเลย นี่นี่นี่ ดูนะครับหนูหนูเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาดุร้ายเสมอไปนะครับมันอยู่ที่มันอยู่ที่คนเลี้ยงมันอยู่ที่วิธีการเลี้ยงนะครับ
ถ้าเรารักเขาเขาก็รักเรานี่แหละ
อืม อันนี้สายตั้งต้นเลยเนี่ยโอ้โหย อันนี้อันนี้มันอันอันนี้มันเชื้อไอ้เหล็กไหลเนี่ย
ไอ ใช่ครับใช่ ตัวแรกของฟาร์มที่คลอดออกมา
อืมเชื้อเหล็กได้ลูกยัง
ยังเลยเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยตัวนี้ท้องแล้วนะน่าน่าจะท้องแล้ว
มันท้องตั้งแต่อาจารย์มาหน่อย
อืมท้องแล้วนะ
เนี่ย ท้องไหม ผมก็ว่ามันน่าจะท้องเลย
อืม เออแล้วนมมันจะแล้วนมมันจะขึ้นแล้ว ตัวแม่มันก็ดำนี่ตัวเมียก็ดำสวยสวยสวย ตั้งสายดำ
ยังเลยเนี่ย
ยังยังยัง อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยสายเนี้ยมันจะท้องยากนิดนึงมันต้องมันต้องพ่อมันต้องปีนึง
ใช่ครับใช่ อืม
พ่อมันต้อง ต้องแก่จริง เหมือนเหมือนพ่อมันเนี่ยไอไอไอเหล็กไหลนี่ ปีหนึ่งมันถึงจะให้ลูกนะ
ปีหนึ่งอันนี้ก็ใกล้แล้ว
อืม
ใกล้แล้ว
สวยครับสวยแต่มันยังดำไม่เท่าพ่อมันเนาะ
ใช่ครับยังออกแดง
มันยังออกน้ำตาล
น้ำตาล
ออกดำออกน้ำตาล อ่าโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับฟาร์ม
ครับ
เจริญชัยฟาร์มนะครับสาขาบ้านอุ่มเม่านะครับผมใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับ หนูพุกใหญ่สายพันธุ์ลุ่มน้ำก่ำ
ไม่สวยเราไม่ปล่อยครับ
พ่อแม่พันธุ์คัดพิเศษนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ อ่าตามที่อยู่ จะมาดูได้ที่ฟาร์มนะครับมาศึกษาได้ที่ฟาร์มหรือ ติดต่อมาก่อนได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นี้นะครับตามเบอร์โทรที่ปรากฏในรูปนี้นะครับอ่าที่ป้ายนี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับ คลิปนี้ เกี่ยวกับสายพันธุ์ลุ่มน้ำก่ำบริษัทลุ่มน้ำก่ำแปดแปดจำกัด
เมื่อวานนี้ได้หกข้อ
สวยงามมากสำหรับฟาร์มนี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับแล้ว ติดตาม ผลงานของบริษัทลุ่มน้ำก่ำแปดแปดจำกัดนะครับ มีทั้งหนูมีทั้งหอยเชอรี่เนื้อทองนะครับ ติดตามนะครับกับ บริษัทลุ่มน้ำก่ำแปดแปดจำกัดขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ